สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 364 ครับ ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มามีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับ รายการแรกนะครับ เป็น นี่ครับผมรายการแรกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะฮะหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ พระ ดูนะครับ เนื้อแบบ เขาเรียกว่าเนื้อสไตล์ อมเขียวนะครับ เนื้ออมเขียวเหลืองอมเขียวนะฮะ เราดูนะฮะเห็นไหม พระเนื้อแน่นมาก ดูนะครับ เนี่ย คือมีความเก่าความธรรมชาติ แล้วก็นี่ครับใบหน้า นี่ฮะ ช่อชนวนเห็นไหมการเทยุบนี่ฮะตุ่มเดือด เนี่ยครบวงจรครับ พระพิมพ์นี้นะฮะเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะ หายากครับนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา 450 บาทนะครับ ผมขออนุญาตเปิดที่ 450 บาทนะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะครับนี่ฮะ สนใจยังไงก็โทรปิดได้นะครับ เนี่ยลึกๆริ้วจีวรคมนะครับมือนะฮะนี่ครับ 450 รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จเนื้อหาเก่า แล้วก็เป็นพระนี่ฮะ นี่ครับจะให้พี่ๆ FC ได้พิจารณานะครับ ผมว่า นี่ฮะเป็นสมเด็จ ออกวัดไหนที่ไหนนะครับ นี่ฮะ คือ นี่ครับส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยแม่นพิมพ์เท่าไหร่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยแม่นวัดนะครับ ได้มาก็คือ นี่ฮะ ได้มาก็ เอามาลงให้พี่ๆ FC ครับ เนื้อนี่ฮะพระเห็นไหมแป้งเดิมๆเลยครับ เนื้อเน่ามากเราดูนะครับ โอ้พระอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับ นี่ครับ สวยงามครับเท่านี้เอา400ครับผมรายการที่สองครับ400 บาทครับ ต่อไปรายการที่สามมาครับ ยาวๆไปครับวันนี้ ที่สามอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อแกร่งฮะอันนี้เนื้อแกร่ง วันนี้ได้พระสมเด็จมามาก มาเยอะครับผม นี่ฮะพิจารณาเอานะครับ ชอบองค์ไหนปิดได้เลยครับ นี่ฮะรายการที่สามเป็นสมเด็จเนื้อแกร่งฮะนี่ฮะเห็นไหม คาบแกร่งแกร่งเนื้อหาเห็นไหม องค์ทรงพระนี่ครับ เนื้อแกร่งมาก นี่ครับ พระ ทรงเนี้ยนี่ฮะลองพิจารณาลองเปรียบเทียบดูนะครับ นี่เนี่ยโอ้โหดู นะครับ ผมจะให้ดูเนื้อหานะครับเนี่ย พระเนื้อแกร่ง นี่ฮะ เอา350แล้วกันครับอ่ะรายการที่3ครับเนื้อแกร่งๆเนี่ยนะฮะนี่ฮะ ต้องจัดแล้วครับ350รายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับ ที่4หมาครับ อันนี้เป็นพระ สมเด็จเหมือนกันครับน่าจะเป็นพระเกจินะฮะนี่ครับ พระเกจิเนื้อแบบเขาแบบ แม่พี่ๆลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นพระเกจินี่ครับยุคไหนครับผม นี่ฮะพระเกจิ โอ้เนื้อเขาแบบ เนี่ย โอ้เนื้อดีมากเอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะน่าจะเป็นพระเกจิยุค นี่ฮะยุคเก่าครับ นี่นะฮะ เนื้อหาสวยงามครับนี่ครับ รายการที่4ครับเอา350ครับ รายการที่4ต่อไปรายการที่5รายการที่5เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ลำพูครับนี่ฮะ น่าจะเป็นปี09ครับนี่ฮะ ปั๊ม ตายางเลยครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อ ลำพูนะครับนี่ฮะน่าจะปั๊มตายางปี0กว่านะครับ น่าจะ09ครับนี่ฮะแล้วพิมพ์พระนี่จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนคล้ายๆพิมพ์พระบางขุนพรหมครับสมเด็จบางขุนพรหม เห็นไหมโอ้เนื้อเก่าจริง นี่ฮะ มีตายางด้วยนะครับตายางเห็นไหม ว่าหลวงพ่อลำพูหรือหลวงปู่ลำพูนะครับนี่ฮะ นี่ครับตายางหมึก แม่สวยงามครับเอา400แล้วกันครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่400หายากครับพระ เนี่ยจะเจอแบบสักองค์ครับที่ปั๊มตายางนี่ฮะ น่าจะเป็นปี0กว่าครับ09หรืออะไรนะครับนี่ฮะ400 บาทรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6อันนี้เป็นนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อแดงครับพระราชบุรีนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระราชบุรีหรือวัดราชเจริญครับนี่น่าจะราชบุรีครับ นี่ครับ เนี่ยพระอะไรราชเจริญเนี่ยเป็นพระลพบุรีนะครับเอ้ยราชบุรีครับไม่ใช่ลพบุรี นี่ฮะหลวงพ่อแดง ราชบุรีลองเสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับ อุดกิ่งด้วยนะฮะนี่ฮะมีกิ่ง เห็นไหมครับเอา300ก็แล้วกันครับอ่ะนี่ฮะ พระ ราชบุรีหลวงพ่อแดง สวยเหมือนเดิมครับเอา300ครับรายการที่6ไปรายการที่7สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับอันนี้ นี่ฮะวันนี้ได้สมเด็จมาเยอะนะครับลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆครับ นี่ฮะ พระก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะสมเด็จรายการที่7เอา350แล้วกันครับ นี่นะครับ350แม่ เนื้อดีนะครับผ้าอย่างเงี้ย นี่ฮะ นี่ครับ350รายการที่7นะครับนี่ครับ ต่อไปรายการที่8นี่ก็เป็นพระสมเด็จอีกพิมพ์นึงนะครับหรืออีกองค์นะครับนี่ฮะลองให้พี่ๆพิจารณาดูนะครับพระสมเด็จเนื้อหาค่อนข้างเก่า นี่ฮะเนื้อแบบ เลือกเนื้อเก่าๆแกร่งๆเงี้ยนี่ฮะ นี่ครับเอา350แล้วกันครับนี่ครับพิจารณาดูนะครับนี่ครับ นี่เนื้อแกร่ง มีคราบความเก่า นี่ฮะเป็นธรรมชาติเขา นี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับรายการที่8นะครับเอา นี่ฮะ350ครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับ นี่ฮะ350รายการที่8ต่อไปรายการที่9ครับ นางพญาครับเข่าตรงนะฮะนี่ฮะ ดูนะฮะเข่าตรง ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตุกคูดแล้วก็นี่ เรียกว่า เม็ดมวลสารเม็ดกรวดเม็ดอะไรเนี่ยนี่ฮะ นี่ฮะเอา350แล้วกันครับนางพญาเข่าตรงนะครับ นี่ฮะ350รายการที่9ครับต่อไปรายการที่10พระเกจิ นี่นะฮะเกจิไม่ทราบเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะ แต่เนื้อเขานี่โหบอกตรงเลยนะว่าเนื้อนี่พุน คือนี่ฮะเนื้อเป็นรูเป็นรูเงี้ยพุนแบบเนื้อแห้งอ่ะ เนี่ยผมไม่ทราบเป็นพระเกจิที่ไหนนะครับนี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับเป็นพระเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับดู เห็นไหมโอ้พระอย่างเงี้ยแท้แน่นอนครับแต่เนื้อหานี่บอกตรงเลยว่าเก่า สุดๆเลยแต่น่าจะเป็นพระเกจิครับ เนี่ยองค์ ใหญ่ๆหน่อยครับใหญ่ไม่ใหญ่มากครับ แต่เนื้อนี่โอ้โหปึ๊กเลย ผมเอา400ครับอันเนี้ยนี่ฮะเนื้อเก่า ดูนะครับเห็นไหม แม่พระเนื้อเงี้ย น่าค้นหาเอา400ครับรายการที่10พระเก่าๆเนี่ยเนื้อหาเก่า ต่อไปรายการที่11อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงทองมาอันนี้ นี่กระเทาะไปหน่อยนึงนะครับนี่ฮะแต่พิมพ์ใหญ่แกร่งสวย เกศทะลุซุ้มน่ารักนี่ฮะ ข้างหลังก็จะ แตกระแหงแตกลายงาครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาติเขา นี่ครับด้านหลังนี่กระเทาะไปมวลสารโอ้โห ปี๊ดเลยนะฮะ350ครับพิมพ์นี้นะฮะ350รายการที่11ต่อไปรายการที่12 อ่ะ พิมพ์นิยมครับหลวงพ่อเงิน เนื้อย่นๆนี้ฮะเอา400ครับผม นี่ฮะ400 บาทครับ เนี่ยหาไม่เจอแล้วครับพิมพ์เนื้อย่นๆเนี้ยนี่ฮะ เนื้อค่อนข้างเก่านะนี่เห็นไหม สภาพใช้มาครับดูใบหน้าเห็นไหม ปากท่านจะยิ้มนิดๆครับนี่ครับเห็นไหม แล้วเสียงท่านกลม เป็นธรรมชาติสวยจริงๆนิยมเอา400ครับรายการที่ นี่ฮะรายการที่12ครับดูฐานนะฐานเนี้ยเสมอกันสวยเลยครับนี่ฮะ หน้าแข้งตรงปิ๊กเลย นี่ฮะ เห็นไหม400 บาทโอ้ราคานี้ต้องจัดครับสวยครับ ต่อไปรายการที่13อันนี้ขี่ไก่ครับหาง4เส้นบัวชั้นเดียวนะฮะนี่ครับ หลวงพ่อปานครับขี่ไก่หาง4เส้นบัวชั้นเดียว มวลสารปึ๊กมากครับดูนะฮะร่องรอยการกดของนิ้วมือด้วยแล้วก็ อุดผงครับนี่ฮะผงเต็มนะฮะแล้วเลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่าเนี่ยต้องมีอายุอย่างน้อย 20-30 ปีครับเนี่ยเลี่ยม โอ้พระดูนะฮะเห็นไหมเห็นไหมมวลสารนะ นี่ฮะ เอา450ครับหลวงพ่อปานนะขี่ไก่ หาง4เส้นบัวชั้นเดียวนะครับนี่ครับลอง search หาข้อมูลดูนะครับรายการที่3 450ต่อไปรายการที่14สมเด็จครับ วันนี้ได้สมเด็จพิมพ์ สวยๆนั่นแหละครับมาเยอะเลยฮะนี่ฮะสมเด็จเนื้อเก่าๆมีความเก่า ธรรมชาตินะครับนี่ฮะแล้ว ด้านข้างนะครับเห็นไหม เนี่ยลาดำ แสดงว่าพระมีอายุแน่นอนครับนี่ฮะ โอ้พระ นี่ฮะ ดูเนื้อโลหะตรงนี้นะครับแล้วดูนี้ฮะ โอ้สวยงามครับนี่เอา350ครับรายการที่14นะครับ350รายการที่14ต่อไปรายการที่15นี่เป็นสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งครับ นี่ฮะ ดูนะครับเนื้อหาก็เก่า ธรรมชาตินะครับนี่ครับเนื้อแห้ง มวลสาร นี่ครับแล้วก็นี่ครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยเป็นมวลสารก้อนเลย ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ รายการที่15ครับ350ต่อไปรายการที่16ครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ5ชาย ภาพนี้นี่โอ้โหบอกตรงเลยนะครับว่า สวย คลาสสิกมากครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับ แม่พระน่ารักมาก ดูใต้ฐานนะครับธรรมชาติ นี่ฮะพระอาจจะใช้มั่งนี่ฮะ นี่ครับ 400 บาทครับรายการที่ 16 นะครับ400 บาทต่อไปรายการที่ 17อันนี้เป็นพระเกจินะฮะเกจิหลังยัน5นะฮะ นี่ครับผมไม่ทราบว่าเป็นพระเกจิหลวงพ่ออะไรเป็นเนื้อออกน้ำมันเนี่ยโอ้เก่าจริงคลาสสิกมากนะเนี่ย นี่5ชั้นนะครับเป็นรูปพระพุทธนั่ง5ชั้นหลังยัน5ตรงนี้กระเทาะไปคือน่าจะโดนแทะโดนกระเทาะ แต่เนื้อมวลสารเนี่ยออกน้ำมันเอา350ก็แล้วกันครับรู้ที่จัดไปครับหรือว่าหลวงพ่อกวยครับไม่แน่ใจนะ ลองพิจารณาดูนะครับ การที่17 350รายการที่18อันนี้เบี้ยแก้นะฮะเบี้ยแก้หลุดจองนะครับผมมาแบ่งปันพี่ FC ครับเบี้ยแก้ข้างในมีประหลอดดึบๆด้วยนะครับ นี่เอา แบ่งไปเลยนะครับ เอา450แล้วกันครับเบี้ยแก้นะครับดึบๆๆอย่างเงี้ยนี่ฮะ450มีประหลอดข้างในครับ น่าใช้ครับผม รายการที่18 450รายการที่19ครับต่อไป การที่19นี้เป็นลงทอนะครับนี่ฮะนางพญาลงทอ ดูนะครับเห็นไหม ดูข้างหลัง แม่พระ โอ้โหเนื้อหานะครับ เก่า ดูนะลามีลาด้วยฮะเนี่ย ลาดำ ผมชั้นลึกเอา350ก็แล้วกันครับอ่ะ ลงทอนะฮะ จัดไปครับชื่นชอบยังไงก็เนี่ยโทรปิดได้ครับ350ลงทอรายการที่19ต่อไปรายการที่20หลวงพ่อเขียนครับหลวงพ่อเขียนอันนี้เป็นหลวงพ่อเขียน สำนักขุนเนนครับที่พิจิตรนะครับเป็นหล่อโบราณ คือหล่อโบราณท่านก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับนี่ฮะร่องรอยการแต่ง ดูนะครับเห็นไหม เนี่ยพระหล่อโบราณก็จะเป็นแบบนี้ครับสไตล์หล่อโบราณอาจจะมีมั่งครับที่ว่า สวยมั่งไม่สวยมั่งนี่ฮะเขาคือเขาหล่อ นี่ฮะเนื้อหาดี400 บาทแล้วกันครับหลวงพ่อเขียนนี่ร่องรอยยุบย่นแต่งตะไบนะครับ400 บาทครับรายการที่20นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนฮะ400 บาทต่อไปรายการที่21ครับ21หมาครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาอันนี้เอา450นะครับดูนะครับขี้ตา เนี่ยเห็นไหมซอกลึกๆนะแข้งคมๆ แล้วเนื้ออมเขียวนะครับดูเห็นไหม ดูจีวรดูใบหน้านะครับเนี่ยขี้ตาเป็นก้อนเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม พระข้างหลังนี้อาจจะร่องรอยการใช้มาคือพระเนี่ยจะใช้มา ตามกาลเวลาครับอายุของเขานี่ก็ เนี่ยจัดสร้างขึ้นมาเป็น100 ปีแล้วนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะก้น ก็สวยจริงครับเอา450ครับอ่ะ ขี้ตาห้าชายรายการที่ 21 22พระชัยครับ พระชัย350แล้วกันครับนี่ฮะรู้ที่จัดไปครับเนื้อออกคล้ายๆ จะสำริดแล้วนะครับนี่ฮะ เนื้อสำริดแบบโอ้โหดู นี่ฮะช่อชนวน350ครับรายการที่22นะครับดูนะฮะเนี่ยเนื้อออกสำริดแล้วครับพระชัย นี่ไม่รู้ไม่ทราบที่แล้วเป็นพระชัยที่ไหนนะครับนี่ฮะ350ครับรายการที่22ต่อไปรายการที่23เอาเนี่ยปิดตาสายใต้ครับนี่หลุดจองนะครับ เห็นไหมโอ้ยดู นี่ฮะ เนื้อหานี่มีอายุมากเลยครับเก่า แห้งคลาสสิกเอา400แล้วกันครับอ่ะปิดตาสายใต้นะฮะเนี่ยดูนิ้ว นะเป็นร่องเป็นร่องนะครับ นี่ฮะโลหะเก่าจริง400 บาทโอ้โหคุ้มครับไม่ต้องไปเดินหายเหนื่อยนะครับ ต่อไปรายการที่24สมเด็จ ในเลี่ยมครับเนี่ยข้างหลัง ดูนะฮะหลังก็จะเป็น เนี่ยร่องรอยการปริแยะธรรมชาติร่องรอยการปาดคูดนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ดูด้านหน้านะครับเนื้อหานะครับเห็นไหม ดู เก่าไม่เก่านะครับนี่ฮะความเก่าดูลาเลยอะไร ขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับนี่ฮะ เอา350แล้วกันครับอยู่ในเลี่ยม รายการที่24ต่อไปรายการที่25ครับ25นี่เป็นสมเด็จเนื้อเข้มๆเงี้ยเนื้อเข้มๆดูนะฮะเข้ม สวย เก่าคลาสสิก เห็นไหมครับ แล้วดูนะฮะเห็นไหม โอ้โหด้านหลัง โอ้ยเข้มอะไรป่านนี้ครับ นี่ฮะ ปิแยะด้วยนะครับเนี่ยมวลสาร อุ้ยพา โอ้สุดยอดนะ350ครับนี่ฮะรายการที่25ต่อไปรายการที่26อ้าว นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จอีกพิมพ์นึงนะครับดู นี่ฮะดูอก ล่องแขน ซุ้ม พิมพ์นะครับหลังเป็นกระดาน เนี่ยเป็นกระดานรอยกาบหมากหรือกระดานอย่างเงี้ย นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับผม พระเขา นี่ฮะ ดูนะครับ เนื้อแบบ เนี่ย แก่งเก่า ธรรมชาตินะ นี่จะเป็นหินแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ350ครับรายการที่ 26นะครับ กระดานนะครับ350ต่อไปรายการที่27 27นี่ครับ ฐานแซม เนื้อหาเก่าคราบแป้งเดิมนี่ฮะมีมวลสาร ดูนะครับเห็นไหม แล้วดูด้านข้าง แล้วดูด้านหลังนะครับ โอ้โหพระ ดูสิครับ มวลสารเห็นไหม ที่จัด นี่นะครับ สวยงามครับอันนี้เอา350ไปแล้วกันครับรายการที่27ต่อไปรายการที่28 28เป็น อันนี้ผมได้หลวงปู่ทวดมาครับนี่ฮะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับเป็นพระนี่ฮะเขาขัดแต่งมาแบบนี้เลยนะครับนี่ร่องรอยการยุบนะ นี่ฮะการแต่ง ด้วยตะไบ เราดูนะครับ ซอกแขนลึกๆคมชัด นี่ริ้วจีวรใบหน้านะครับ นี่ฮะลึก ดูนะครับเห็นไหม นี่เป็นหล่อโบราณจริงๆครับนี่ร่องรอยการ ตัดแต่ง นี่ครับ มาแบบนี้เลยนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ เนี่ยคราบดำๆนี้เหมือนคราบแบบ คราบเขาเรียกว่าคราบโลหะคราบน้ำโลหะเนี่ย ที่แบบว่าเทเสร็จแล้วมันก็จะลอยตาคมๆ เอา450ครับนี่ฮะหลวงปู่ทวดองค์นี้เตารีดนะ450นี่ครับต้องจัดแล้วครับ450ราคานี้ ต่อไปรายการที่29สมเด็จพิมพ์ ฐานแซมครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นอีกองค์นะครับที่ดูนะฮะเนื้อหาดูเนื้อหาเขา แม่เนื้อหาเงี้ยต้องจัดแล้วนะครับ ดูนะฮะ โอ้โหเนื้อ ธรรมชาติมากครับเนี่ยมวลสารดูนะครับเห็นไหม เราดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนื้อดีนะครับผ้าเนี่ย นี่ฮะจะมาแบบนี้เลยนะครับ เอา450ครับผมรายการที่9ต่อไปรายการที่30อันนี้ซุ้มกอครับซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง มีกระหนกด้วยนะฮะดูคราบความเก่า เนี่ยดูลาลักดำ ดูนะฮะ นี่ครับลาเก่า ก็ดูด้านหลังครับนี่ครับ เนื้อแดง สวยงามมากครับอันนี้นี่ฮะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ นี่ฮะดู ความเก่าใช่ไหม นี่ครับพิมพ์กลางพิมพ์กลางขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่30ต่อไปรายการที่31 31เป็นพระสมเด็จฐานแซมกันนะอันนี้เนื้อเข้มครับขออนุญาตแกะเลยนะฮะเนื้อเข้ม นี่นะฮะ เนื้อเข้มแล้วเนื้อสวยมากดูเห็นไหม นี่ฮะเนื้อเข้มสวย พิมพ์โอ้โหแกะเลยฮะ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมธรรมชาติมาก ดูความสวยความเก่า นี่ฮะ นี่ครับ เอา400 บาทครับ รายการที่31ต่อไปรายการที่32นี่เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้ดู ปากท่านนะครับ ดูใบหน้าและดู นี่ฮะริ้วจีวร โอ้โหเราพระเนื้ออมเขียวแล้วเนื้อแบบ ผิวหิ้งเลยครับ เก่าคลาสสิกดูนะฮะ ดูนี่ธรรมชาติเนื้อเกินนะครับ เราดูนะครับ สวยจริงครับ นี่ครับรอยยุบเห็นไหม ยุบแล้วก็จุดเดือดนี่ครับ สวยงามครับ พระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่ อันนี้ขออนุญาตโอ้สวยจริงดูความเข้มความเก่าความขลังนะครับ นี่ฮะ เอา550ครับนี่ฮะ โอ้ต้องจัดแล้วครับ เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอครับนี่ครับ คลาสสิกพระอาจจะนี่ฮะ ดูความเก่าเขาธรรมชาติ โอ้แล้วเนื้อจริงสวยจริงครับนี่ฮะ550ครับรายการที่32ครับนี่ฮะ นี่ครับ ต่อไปรายการที่33รายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายนี่เป็นชินราชครับ อินโดจีนนะฮะอันนี้เป็น พิมพ์อะไรอะสังคายาวหน้านางสังคายาว ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูเนื้อดูความเข้ม ดูนะฮะมือ ดูเนื้อหาครับนี่ฮะ อันนี้มีโค้ดครับมีโค้ดเห็นไหมต่อให้เห็นด้วยนี่ดอกจันนะฮะ ดอกจันที่จะต่อเป็นธรรมชาติอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยนี่ฮะเห็นไหมครับ การต่อเขา นี่ฮะ เห็นไหมเห็นดอกจันไหมลูกก้นก็รู้แล้วครับนี่ฮะ ก้นเขาแบบเนี่ยเป็นเงี้ยเห็นไหม นี่ครับก้น นี่ฮะ ดูด้านหลัง นี่โอ้โหเนื้อ นี่ฮะเนื้อแบบ สวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหม โอ้สวยมากอินโดจีนนะครับนี่ฮะชินราชอินโดจีนรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะเอา550ครับพร้อมเลี่ยมใช้เลยนะฮะ550รายการที่33ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบภาพไหนหรือสนใจภาพไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้ฮะ0892141595ครับโจแจนพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ